สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สหายแสงระทึก ปปช.ลุยสอบ สอรุกป่าสงวน อีก หกสิบ สสสว ต่อคิว อดีตสนช.เจอด้วย เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม รายงานข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.แจ้งว่า ปปช.กำลังตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองของนักการเมืองที่ครอบครองที่ดิน บุกรุกพื้นที่ป่าสงวน เข้าข่ายฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง มีลักษณะคล้ายการครอบครองของนางสาวปรินาไกรคุปต์ สสจังหวัดราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ พบว่ามีทั้ง สส สว รัฐมนตรี รวมถึงอดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.แยกเป็น สส สามสิบสาม ราย สว ห้า ราย รัฐมนตรี สอง ราย และสนช.ยี่สิบ ราย รวม หกสิบ ราย โดยจำนวนดังกล่าวมีทั้งที่มีการร้องเข้ามาและปปช.เข้าไปตรวจสอบเองจากบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง และมีสสหนึ่งรายที่คณะกรรมการปปช.มีมติแต่งตั้งอนุกรรมการไต่สวนเพิ่มเติมไปแล้ว หนึ่งรายคือนายสุภชัยโพสุ สสนครพนม พรรคภูมิใจไทย และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง กรณีดังกล่าวมีการร้องให้ถอดถอนนายสุภชัย มาตั้งแต่ครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากกรณีถือครองที่ดินดงพระทาย จังหวัดนครพนม จำนวนหลายร้อยไร่ ที่ตามกฎหมายที่ดินดังกล่าวมีเงื่อนไขห้ามโอนหรือเปลี่ยนแปลงซื้อขายใบจองและเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนผู้ส่งออกยางพารา แต่เมื่อสอบข้อเท็จจริง แล้วพบว่ามีเหตุอันควรสงสัยจึงหยิบยกมาตรวจสอบว่าเข้าข่ายฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ ทั้งนี้จากการที่อนุกรรมการไต่สวน ลงตรวจสอบในพื้นที่แล้วพบว่ามีข้อมูลทำให้เชื่อได้ว่าเข้าข่ายบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนจริง และคณะกรรมการปปช.ได้ให้อนุกรรมการไต่สวนรายงานความคืบหน้า ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าว รวมถึงผู้ถูกร้องรายอื่นๆ ในกรณีที่มีความคืบหน้า เพื่อนำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่ภายในสองสัปดาห์นี้ ทั้งนี้เพื่อให้ที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ได้ทราบความคืบหน้าเป็นระยะระยะ ความคืบหน้าล่าสุด ศึกนอกเร้า ศึกในร้าว เส้นทางไปต่อ แขวนอยู่บนเส้นด้าย ภายหลังศาลฎีกา รับคำร้องคดีฝ่าฝืน จริยธรรมร้ายแรงบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติของนางสาวปรินาไกรคุปต์ สสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐไว้พิจารณา พร้อมสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ หนาวหนาวร้อนร้อนรอลุ้นคำพิพากษา อนาคตทางการเมืองจะถึงฉากอวสานหรือไม่ สวนทางเส้นทางของสองรมต.ป้ายแดง ชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกับตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่บุญหล่นทับ ได้ดิบได้ดี นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีใหญ่โต เตรียมเผชิญแรงกระแทก ที่กำลังจะตามมาจากการถูกเขย่าตรวจสอบการทำงานอย่างหนัก ทั้งจากกลุ่มคนอกหัก ชวดตำแหน่งรัฐมนตรี ฝ่ายค้าน และภาคประชาชน ในภาวะที่อารมณ์มวลชนกำลังคุกรุ่น หนัก ม็อบเด็กรุ่นใหม่ เร่งเครื่อง ประเด็น ทะลุฟ้าท้าทายกฎหมายกันซึ่งซึ่งหน้า กองเชียร์กลับพรึบพับ แน่นแยกราชประสงค์อีกครั้ง ประชาชนกลับมามีอารมณ์ร่วม ล้มอำนาจบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นผลพวงปฏิบัติการความรัฐธรรมนูญที่สสพลังประชารัฐ จับมือสว ล้มร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสาม ตัดตอนตั้งสสรยกร่างพิมพ์เขียวประเทศใหม่ ล็อกสเปคใช้กติกาฉบับลายพรางกันยาวๆ ขณะที่ร่างกฎหมายประชามติก็ถูกคุมกำเนิด ลากยาวออกไป เผลอๆอาจมีจุดจบซ้ำรอยร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตามเค้าลางที่สวจ่อยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความร่างพรบการออกเสียงประชามติ ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ หลังพลาดท่าพ่ายโหวตมาตราเก้าวาระสอง ต้องแก้ไขเนื้อหา เพิ่มอำนาจให้รัฐสภาและภาคประชาชนมีส่วนร่วม ส่งเรื่องให้กับครม.จัดทำประชามติได้ จากเดิมเป็นอำนาจครม.ฝ่ายเดียว อำนาจทำประชามติถูกแชร์ให้ฝ่ายนิติบัญญัติและภาคประชาชนมีส่วนร่วม ไม่ให้ฝ่ายบริหารผูกขาด จุดสำคัญที่รัฐบาลยอมปล่อยผ่านไม่ได้ ต้องหาทางออกฉุกเฉินให้การทำประชามติกลับมาอยู่ใน control เหมือนเดิม ทั้งการส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความ การเสนอแก้ไขร่างกฎหมายใหม่ หรือถึงขั้นคว่ำร่างประชามติวาระสาม ฝ่ายกุมอำนาจ เลือกผู้ยี่ผู้ยำทั้งรัฐธรรมนูญและกฎหมายประชามติ สนุกมือ วางเกมคุมอำนาจ ระยะยาว ปิดช่องทางการถูก ทำลายนั่งร้าน เหลือทางเลือกให้แค่การแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะขอแก้ไขได้ทุกเรื่องตามทิศทางที่คงปิดประตูตายเรื่องการรื้ออำนาจสวโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ไม่มีทางได้สมหวังตามที่ฝ่ายการเมืองและกองเชียร์ต้องการ เพราะคงไม่มีใคร ลงมติตัดแขนตัดขาทุบหม้อข้าวตัวเอง เต็มที่คงทำได้แค่แก้ระบบการเลือกตั้งกลับมาใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ แต่ก็เสี่ยงผิดใจระหว่างพรรคการเมืองด้วยกัน เพราะบางพรรคได้ประโยชน์จาก ระบบการเลือกตั้งบัตรใบเดียว เกมแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับและรายมาตราอยู่ท่ามกลางค่ายกลที่ซือแป๋มีชัย ออกแบบไว้แทบจะไม่สามารถแก้ไขใดๆได้เลย ถ้าไม่ได้รับการยินยอมพร้อมใจจากทุกฝ่ายจริงๆ โดยเฉพาะประเด็นอำนาจสวที่อาจ อยู่ยืนยาวครบห้าปีตามบทเฉพาะกาล ช่วยรัฐบาลต่อท่ออำนาจระยะยาวอย่างที่เห็นสัญญาณ ย่ามใจของบิ๊กตู่สะท้อนผ่านคำพูด ถ้าไม่อยากให้สืบทอดอำนาจก็ไปแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ได้ ออกลูกท้าทายไม่สนข้อเรียกร้องฝ่ายการเมืองและประชาชน ในภาวะที่กลไก ในสภาพพิกลพิการเป็นที่พึ่งหวังไม่ได้ ขณะที่พรรคการเมืองก็มัวแต่หักเหลี่ยมเฉือนคม แย่งชิงผลประโยชน์ในกลุ่มก๊วน แถมยังมีการจุดกระแสเรียกร้องทุกสีเสื้อรวมกันเฉพาะกิจขับไล่บิ๊กตู่ฐานลอยแพแก้รัฐธรรมนูญ แรงหมั่นไส้จากทุกฝ่ายปลุกหัวโจกทุกสีเสื้อผนึกพลังเด็กรุ่นใหม่ยกระดับพลังนอกสภาขย่มผู้นำ ขณะที่ศึกในที่ทำท่าจะนิ่งหลังมีครม.ใหม่ก็ส่อแววมีแรงกระเพื่อมกลับมาตามสัญญาณรุกคืบของทีมสี่ชอ หันมาเขย่าเก้าอี้เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐของเสี่ยแฮงค์อนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กวนสี่ชอของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ เบนเป้ามาหยิบชิ้นปลามัน ยึดเก้าอี้ แม่บ้านพรรค หลังผิดหวังจากการปรับครม.ทำท่าห้ำหั่นกับกลุ่มสามมิตร ที่ไม่ต้องการเสียเก้าอี้สำคัญเพื่อรักษาโควต้ากลุ่มไว้ สถานการณ์ค่ายพลังประชารัฐกลับมาระอุ แต่ละก๊วนเปิดศึกแย่งผลประโยชน์ ชิงความเป็นใหญ่ในอาณาจักร อาจซ้ำรอยเหมือนกรณีตอนขับไล่ก๊วนสี่กุมารพ้นพรรค ยิ่งเห็นอาการ หัวฟัดหัวเหวี่ยง พี่ใหญ่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี หลุดปากด่า สื่อเมื่อถูกถามจี้ถึงกระแสข่าวเปลี่ยนตัวเลขาธิการพรรค ก็ยิ่งเห็นร่องรอยความไม่ลงรอยในพรรค ขยายวงหนักขึ้น ศึกนอกก็ถูกเร้า รอทวีความรุนแรง ศึกในก็ร้าว ส่อเกม เกิดความแตกแยก ลุงตู่ก้าวพลาด แผนทอดอำนาจ เกมโอเวอร์ เร็วกว่าที่คิด